สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ วันนี้เดิมทีจะไปปลูกอ้อยนะครับ แต่ว่า รถที่จะไปชักร่องนะครับ ไม่ว่างอีกแล้วนะติด
ชักเบา
ติดไอ้ธุระนะครับ ก็เลยต้อง เปลี่ยนแผนนะครับ เปลี่ยนแผน ตอนนี้ก็ปอกอ้อยก่อนนะ ปอกอ้อยก่อน เดิมทีอุตส่าห์ใจเย็นตึ๊บนะครับ นอน ก็แม่ยายก็ไม่บอกว่าหารถไม่ได้นะครับ ตอนนี้แฟนผมกำลังไปติดต่อหารถอยู่ แต่ ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรฮะ แผนสองก็คือเดี๋ยวปอกอ้อยไปคั้นขายนะครับ เออ ตอนนี้ก็นี่เก้าโมงแล้ว เกือบเก้าโมงแล้วแปดโมงกว่านะครับ ใช่ไหม โอ้ เกือบเก้าโมงแล้วเหลือ เหลือสิบนาทีจะเก้าโมง
พ่อ
นะครับ วันนี้ก็ให้สมาชิกนะทีมงานคุณภาพนะครับ นี่ สี่สี่คนนะครับ สี่หน่อ นี่
บริ งวยกัน
เอ่อคนนี้
มือซื่อๆ
มาช่วยนะครับ พอดีมาเล่น กับลูกชายนะครับ
เออสองอันเนี่ย
นี่ครับ ทีมงานคุณภาพครับดูการปอกครับ ปอกครั้งแรกนะครับ ยังกับมืออาชีพ <laughs> วันนี้ไม่ไปโรงเรียนกันเลยครับ
ไป
ฮะ
ไป
สาเหตุที่ไม่ไปเนื่องจากอะไรครับ
ที่ฐาน
อะไรนะครับ
ที่ฐาน
ที่ค้าน โอ้โห
เปลี่ยนชุด
ที่ค้าน ที่โรงเรียนเขาแข่งกีฬากันนะฮะ
กะแข่งอยู่
อ่า
บ่ได้เงินหรอก
เอาไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ ไปก็ไม่ได้ทำอะไรไปนั่งดูเฉยนักกีฬาก็เล่นไปใช่ไหม
เป็นกาแฟ
เล่นก็แพ้
มันบอกเป็นหยัง
<laughs> เน่า
ถอน
ทิ้งซะไหนเน่าทิ้ง
ถอนเอา
ทิ้ง
ทิ้งเลย
ทิ้งเลยอันนั้นเน่า
กันสำคัญเลย
ใช้แรงงานเด็กนะครับวันนี้ใช้แรงงานเด็ก ปอกเสร็จเดี๋ยวจะ ให้ไป สี่คนนะ ให้ไปห้าบาทเอาไปแบ่งกันเอง เอาไปแบ่งกันเองไปซื้อ
อีหลีนะพ่ออีหลีวะ
เอาไปซื้อส้มตำกิน เออห้าบาทสี่คนเนี่ยห้าบาทเอาไปแบ่งกันเอง
ห้าบาทเนี่ย
อีหลีวะ
เออ
อีหลีวะ
อีนี่เหรอ
นี่มาละห้าบาท
เออ
<laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่น
แบ่งกันแบ่งกัน
อ้าว
เดี๋ยว
นั้นแบ่งกันอันนั้นหนึ่งบาทหนึ่งบาท
อ่ะถ้าห้าบาทสี่คนจะแบ่งกันยังไงแบงค์ไหนลองคิดเลขหน่อยสิ แบ่งกันได้หนึ่งบาทเศษๆใช่ไหม หนึ่งบาทกี่สตางค์
สองสลึง
แล้ว
หืม
สองสลึง
หนึ่งยี่สิบห้าสตางค์
หนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์
แล้วอีกแล้วอีกหนึ่งสลึงก็
เอาสมมุติว่าให้ตังค์ยี่สิบบาทเนี่ยจะแบ่งกันยังไงสี่คนเนี่ย
ว้า
ยิ้มกันตัว
เมาเราถามไม่เฉยเป็นโจทย์
กินน้ำกันตัว
เออ
เงินดวง
โอ้หล่อโอ้หล่อนะหล่อแท้
ห้าบาท
เอา
ห้าบาทได้ขนมถุงเดียว
สมมติสมมติสมมติให้แบ่งกันนะเงินยี่สิบบาทเนี่ยสี่คนนะแบ่งกันยังไง
คนละ
คนละกี่บาท
มาหา
คนละห้าบาทนะ
ไอ้เบิ้งแขนซื่อๆเนี่ย
พอให้อี
อะไรนะ
ไอ้เบิ้งแขนซื่อๆหน่อย
ไหน
ไอ้เบิ้งแขนซื่อๆว่าไงมันเดาจอแขนอยู่
<laughs> เห็นหมดเลยนี่ลง YouTube นี่คนดูเป็นล้าน จริงคนดูเป็นล้าน
ก็ลานแสน
คนดูเป็นล้านคนเลยเหรอ โอ้ยช่องติดเอา
บางอย่างคนหนึ่งเบิ่งหนึ่งพัน
คนอุ้ย
แบงค์เห็นยัง
นะ
ช่อง YouTube หน้านะ เห็นแล้วเหรอ
เห็นละเห็นละเบิ่ง
ฮะ
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ละเบิ่ง
มันเป็นยังไงล่ะทายทายไป
เห็นได้ เห็นได้ไง
ก็เบิ่งเอาจ้ะ
ไปเจอ ไปเจอได้ไงช่อง YouTube ของน้านี่ไหมนี่
มัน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 มาเห็นดอกมันก็ว่าไว้หันละพ่อสิ
บักโฟนก็มีหลายคลิปแล้วด้วยบักโฟนนะ โอ้ยเดี๋ยวไปเอาอ้อยอ้อยหมด
คนยังไง ดู โอ้ยยังไงด้านร้ายละบาด
อ๋อทีมงานคุณภาพ บอกไปก่อน
พอเห็นได้สามนอน
เอาเดี๋ยวจะนี่แหละให้ทีมงานคุณภาพเนี่ยคนปอก
น้องคนถือกล่องได้
เอามาไง
เอามา
เอามาไปยืนไปยืนถ่ายมุมกว้างๆหน่อยดิ
คนแลกกัน
ไอ้ฟอดเอานั้นมา
ไปยืนถ่ายมุมกว้างๆให้เห็นให้เห็นทุกคนหน่อยสิ
ไอ้เก่งเฮ็ดให้ เก่งมาเฮ็ด มาเฮ็ด
ยืนถ่ายกว้างๆเอามีดไปไหนเรามีด ไม่ไม่มีดไอ้
จู
มีดฟันท่อนทับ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 
เอามีห้า
ไหน
เอา
มันผมอยู่เหรอ
ไม่
ไหนวะ
ไม่
เอา เออหาอยู่
เอานี่
จะบอกเหรอ ฮะเอาเอาเอา
พอจากกันดีนี่พ่อ
ถ่ายไปดูจักแล้วไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ไม่มีมังกร
เรื่อยๆเหมือนรถขายอื่นมาเบิ่งไอ้เฮ็ดเองเองว่าคนไทยเองสันเบิ่ง
แดด แดดมันมา เห็นบอเห็นครบทุกคนไหม
เห็น
ยืนถ่าย โอ้มันฉลาดเนี่ยมันเลือกหน้าที่ มันเลือกหน้าที่ถ่ายแล้วไม่ต้องมาทำโอ้มันฉลาดเนี่ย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 มันฉลาดแกมโกง บักเนี่ย โอ้มันสุดๆของมันอยู่แล้วไอ้เรื่องแบบเนี้ยโกง
เอามันมีมันมีขูดวะล่ะ
ฮะ
อยู่แล้ว
ขูดขูดดิขูดให้เกลี้ยง
อยู่แล้ว
ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปเก็บไว้นี่ ถ่ายรูปตอนที่ขูดกันนี่ ไม่มันมันจะมีเห็นไหมปุ่มเล็กๆกลมๆด้านล่างมันถ่ายรูปได้นะขณะถ่ายวิดีโอเออขณะถ่ายวิดีโอมันจะถ่ายรูปได้นะแป๊บเออมันจะแชทแชทแชท
อ๋อ
อ่ะ ถ่ายได้ถ่ายรูปให้เห็นพ่อด้วย เห็นสามคนนี่ เอารอรอทำหน้ารอมองกล้อง
ยิ้มยิ้มบาน
ทำหน้ารอรอมองกล้อง
ยิ้มบาน
ยิ้มหวานเลยนี่โอ้ยแบงค์ยิ้มก็หวานเลยแบงค์
ยิ้มอ้วน
คนดูเป็นล้าน คนดูเป็นล้าน
ไอ้มียังใส่ทอง
ฮะโอ้มีท้องใส่ด้วย
ข้าวปลอม
ทองทองหอยพระ
แม่นค่ะ
อืม
เฮ้ยปลอมที่ไหน
ทองจริง
ไม่ไม่ปลอมของจริงของจริงหมด ไม่มีอะไรที่เป็นของปลอมเพียงแต่ว่ามันเป็น ของแบบไหน
สวัสดีครับไม่อยาก
นี่นี่โฟนโอ้โห โอ้โหทีมงานคุณภาพ จวดจวดจวดนายโชว์ดิโชว์
โชคอะฮะ แหม่มันบาดมือเลยเฮ้ยดีแล้วมึงคมค่ะเอง บาด
ผมไม่ฝ่ายงานทุกคน
นี่ ดึงยาวๆดึงสโตกยาวๆจวดจวดจวดนี่นี่ไหนเอาตั้งตั้งชันตั้งชันชัน
นี่ ดึงดึงยาวๆมันบอกได้ดึง
นี่แล้วก็ดึงขึ้นดึงลงจวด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 
อีเลีย จริง ยาวไปสวด
แบบเออ
ดึงลงดึงลงดึงลงมันจะ
ดึงขึ้นลงยาวๆจวดจวดจวดดึงกลับไปกลับมา
อันบางอันก็คมเกินนะมึง น้ำมึงไหนมันคม มันเขาดึกปลอม แม่งเขาว่าเห็นดากไปไงเนี่ยถ่ายดากกัน
ฮะ
ใส่
รู้ดาก
ร่องร่องผม ร่องนะ ไปถ่ายร่อง ร่องร่องเหวนรก
ว่ามี
เอาเอา
ไอ้กุยวัวที่หยิบยูไปลงไป
ไอ้ ไอ้น้ำผาน้ำตกเหวนรก
วันไอ้ฟอน ฟอนร้อน
เออแบ่งไปเอาบอลมาให้ในแบ่ง เอาไว้บังรถจักรยานสีเขียว
นี่ เอาชันๆปุ๊บ ดึงขึ้นดึงลงจวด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 ลองดู
ขอให้เงินดีด้อ
ฮะ
ใครเห็นไหน
เออ
จักรยานลมเอง
รู้แล้ว
จักรยานลมเองวะ
ไม่มี
ลมด้วยเนาะ ลมด้วยเนาะ
ให้อยู่ก็บอกว่าห้าบาท
เอาแบ่งบอลดิ
ก็ให้ห้าบาทแบ่งกันไปสี่
อยู่มองประตู
เอาบอลไว้ในเฮียน
คน
ห้าบาท
ห้าบาทนะ ห้าบาทสี่คน
เออ
ถือถ่ายเห็นมั้ยเนี่ยโอ้จะถือกล้องเลยตากล้องก็ได้ ถ่ายมุมกว้างๆสิ กล้องมันจะเรียง
เห็นบอลละ
แถบอกอะไรนี่แถตลอดแถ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 
ไอ้พวก ที่เกิดมือลม
แม่นอ่ะ
มือ
มองสนามยัง
นักตูดมันนะ
เปตอง สนามเปตอง
<laughs> โอ้มันเป็นไอ้นี่ เป็นไอ้หินคุกๆใช่ไหม
อืม
มันล้มหรือมันลื่นนะ พรวดนะล้ม
บูซ่ามันเจาะน้องบูซ่ามันตก
เอาก้อนมาลมแล้วก็สไลด์เล่นเดี๋ยวไหนเนาะ
แม่น
โอ้เก่งเหมือนเหรอพี่โอ้เก่งเออลูกพี่เก่งทุกอย่างอะพี่
ถ้าสไลด์เลยเนาะ เก่งเนาะเก่ง เออเก่งเก่ง
สุดยอดแล้วครับลูกพี่
เก่ง
เก่งไอ้เรื่อง
เก่ง
เรื่องหาหาเรื่องมาไปโรงเรียนไอ้ลูกพี่สุดยอดแล้วครับ
จักนาทีแล้ววะเก่านาทีละ
ก็ บอเป็นยัง
ให้เบิดเหนียวคนสิตัดคลิปไปเลย
ฮะ
เบิดเหนียวคนพ่อว่าไอ้นั่น
no no
บทไหน อ๋อบทนี้นะเอาจบคลิปใช่ไหมได้
อืม
ห้าบาทสี่คนไม่ยากเลย ค่าแรงแค่ห้าบาทเองสี่คน
ค่าแรงแค่ห้าบาท
เออ เอาไปกินส้มตำกันให้อิ่มเลยนะ สี่คนห้าบาทเนี่ย
ห้าบาทผมตำซื้ออะไรก็ละห้าบาท
เออ ได้
ได้
ทำไมจะซื้อได้โอ้ยโอ้ยทำไมจะซื้อไม่ได้โอ้ยหมด เน่าเลยนะทิ้งไป
หมดตัง ถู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 
ไหนแต่ว่าจะบ่ต้องเอาออกเบิดแบบนั้นเด้อ
ตากล่องแง่
หน้ามันสิบ่สีเขียว
แต่กล้องฉลาดเกมโกง
โคตรสลัด
มันเลือกถ่ายมันก็เลย จะได้ไม่ต้องมาขูด ขูด รู้ทันเลยเหลี่ยมมันไหมล่ะ
ปวดขาปวดแขน
ปวดแขน นั่นเดี๋ยวปวดแขน
เอาเอานี่ทำไม
นี่ อ๋อแบงค์นี่
นี่ไหม มันกันไหนเบิร์ดของ
ไหน ไม่เป็นไรมันติดเดี๋ยวมันจะได้หอม ติดเปลือกเขียวๆไว้มันก็หอม คน เสร็จเสร็จเสร็จแล้วเราไปทำอะไรต่อ
ฮะ
เราปอกเสร็จแล้วเราไปทำอะไรต่อเนี่ย
โอ้โห
ฮะ
เสร็จแล้วเราจะไปทำอะไรต่อ
พัน
ล้างดิจะมาคั้นเลยเหรอ
เออว่ะ
ว้า
ล้างก่อน ล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ
ไม่
นะ เอาไปล้างทำความสะอาด ล้างที่ไหนถ่ายเขาดูดิ ถ่ายให้คนเป็นล้างดูหน่อยนะ ล้านวิว
ถ้าอยู่ถ่ายตั้ง
สามสาม
ถ่ายตาม ร้านอยู่ถ่ายตาม
ถ่ายคุณเป็นล้านดูหน่อยเดี๋ยวคลิปนี้จะเอาไปเปิดโชว์ที่โรงเรียนคำประอง
โอ้ไม่นะซาร่า
หน้าเสา <laughs> หน้าเสาธง ให้เปิดโชว์นี่ นี่เด็ก
เอาไปลุงจอยน้อยนะ
เด็กๆเอ้ยเด็กๆไม่จอใหญ่ๆเลยฉายแบบว่าเอาเอาจอฉายหนังมาฉายเลย
บุ้ย
ฉายดูหน้าเสาธงว่ะเนี่ยนี่เลยครับเด็กๆสี่คนนี้ที่หนีเรียนไม่ยอมไปเรียน ตั้งชื่อคลิปเลย เด็ก เด็กดื้อสี่คนคำบุงหนีโดดเรียนน่า
หวาย
โอเคโอเคไหมตั้งชื่อคลิป
สมาบ่โดดนี่สมาบ่ขี้
ฮะ
ไม่ได้กระโดด
ขลาด
แค่เดิน
แค่เดิน
เดินไม่ได้โดดใช่ไหม
ใช่
เดิน
เดิน
เราซื้อนั่นรถ
เดินเรียน
แสดงว่าคนวันนี้ก็ไม่ค่อยไปกันเลยดิ
ก็ว่าไปละ
ใช่ไหม เด็กโรงเรียนก็ไม่มีไม่ค่อยมีใครไปกัน
อืม สิแม่นเลย
ถามหน่อย
อืม
คุณครูใจดีไหม
บอ
ฮะ
บัว
บอ
มีมีความรู้สึกอะไรอยากจะบอกกับคุณครูไหม
บัวไม่ต้องคู่หมุนท่านใจร้าย
อยากไล่ออก
อะไรนะ
คู่หมุนท่านเขกบักกอก
เก่งประกอบนะ
เอาคู่หมุนท่านตีหลัง หลังแดงเลย
โอ้โหเอ้าทำไมถึงตีอ่ะ ทำผิดกฎอ่ะดิ
ดื้อ เขาได้เทยังฟิตแน่นหน่อยคู่กับตี
ดื้อดิ ดื้อดิ
ตีแห้งโคตร
นะ
ตีแล้ว
สิบสามนาทีเลยพอ
เดี๋ยวจะหมดแล้วนี่ เอ้ยขูดมันไวใช่ไหม ไอ้เราก็มวนจะฝอย
ฮะ ฝอย
นะคะจะฝอย
ฝอยฝอยก็คือขี้โม้ไง ฝอยก็คือขี้โม้นั่นเอง
อ๋อฝอยฝอย
พูดไปเรื่อยๆ พูดไปเรื่อยๆ
ฝอยเข้าใจแล้ว
นะคะจะฝอยนะ
เข้าใจยัง
บักตังมันบอกอยู่โรงเรียนเดียว
ใคร
เนาะ
ตั้ง
อ่า
มึงจะฝอยแล้วหนาวเลยนะ
เออ
เก็บไปใส่แป้ง
แก้วเลย
เออนี่นู่นมีเพียบเลยมีถัง
แล้วที่โล
เพียบ
ใส่แล้วจะพอจะอัน
นะก็เอาไปใส่
ต้องดงดือเด้ง
ใส่ป่ายาง ป่ายางพารา เอาไหนอีกอันหนึ่ง ขอเริ่มเดิมเลย โอ้ย มันเน่าอ่ะ ลำพวกนี้ชอบเน่า มีหนอนเจาะ ก็ไปถ่ายอะไรถ่ายนี่นะ ถ่ายนี่นะ
บอทายเห็นแต่หัว
เห็นหรือเปล่า
บวดแขน
เห็นนี่ไปถ่ายแบงค์นี่
ไอรวดเตรียมโกง
นี่ไปโชว์ทีมงานนี่ ไปถ่ายทีมงานคุณภาพหน่อยแบงค์ เออมืออาชีพ
ไปทางทางคุณดีกว่า
เออไปถ่ายนู้นเลยนั่งบนเก้าอี้ ทีมงานคุณภาพครับถ่ายรูปด้วยดิถ่ายรูปด้วยเออ
มันมากะ
ตามหันมาค่ะ
อะแชะ
เก็บไปเป็นหลักฐานจะไปส่งคุณครู
เอาปะ
พวกหนีเรียน
พวกนี้เรียนมาทำงาน
เอาไปส่งคุณครู ส่งครูบุญทัน
อุ้ยแกม
โอ้มันไปทางเลย
อุ้ย
อุ้ยแรก
นั่นแตกเลย
ว่าแตก
ดับ
มันหยุดไหม
ดับ
คลิปคลิปดับไหม
ว่า ว่าดับ
โอ้โหเรียบร้อยเลย
ว่าดับว่าดับว่าดับ
ไม่ไม่ไม่ใช่โทรศัพท์แตกเลย
ว่าแตก
เขามีไปฟันแตกคลิปนี้แล้ว
แตกก็วะ เพื่อแตกแต่เก่าวะ
มัน รอยแตกมันแตกแต่เดิมแล้วโฟนพ่อทำหล่นหลายรอบแล้ว
หลาย
โทรศัพท์เครื่องนี้ไม่เคยหล่นจากที่สูงเกินยี่สิบเมตร แต่ประมาณสองเมตรหล่นนะ
สิบเก้า
อู้โคตรหน่อยก็พออีก
ฮะ
โคตรหนีก็หนีนึง
ตอนนั้นโทรศัพท์แม่เขาตกจากบันไดบอกเป็นยังนะ
ไม่เคยหล่นหรอกไม่เคยหล่นนะไม่เคยหล่นเกินยี่สิบเมตร
เขาโค้งปังเลยเนาะ
อยากบอกว่าโนเกียมันทนดีๆเลยโนเกียน่ะ อยากว่าโนเกีย โคตรทนเลยไหมโนเกีย ไม่ใช่ครับ
อ่ะประมาณนี้เนาะจบคลิป มาขอตัว